สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแงะกล่อง รีวิวนะครับ เพิ่งซื้อโทรศัพท์มาวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆรุ่น vivo วี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม นี่ ในกล่องนะครับ ผมได้รื้อออกมาแล้ว จากร้านแงะมาให้เมื่อกี้ ทำการ ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สายหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จ หัวชาร์จไวเป็น fast charge นะครับผม สายชาร์จ Type C นะครับผม หูฟัง มีหูฟังมาให้ มีหูฟัง vivo นะครับ อันนี้เป็นตัวแปลง เป็นตัวแปลงสำหรับใส่ นะครับ เป็นตัวแปลง สำหรับใส่ หูฟังนะครับ ไม่ใส่ฟังเสียงเพลงนะครับผม แล้วจะมีคู่มือให้ นี่เป็นคู่มือ มี ที่เสียบ นะ ที่เสียบ ซิม ในกล่องก็จะมี แล้วก็แถมอันหนึ่ง เคสพลาสติกใส อันนี้ในเครื่อง นี่เป็นตัวเครื่องนะครับ แกะเครื่องมาผมใช้เป็นสี dark blue ครับ สีดำ นี่ครับ เนื้อสีจะมีแบบออกเป็นน้ำเงินดำๆหน่อยครับ แต่เป็น เปิดเครื่องออกมาแล้ว นี่นะครับ ผมเปิดเครื่อง อันนี้เพิ่งออกมาจากร้านได้ไม่เกินชั่วโมง นี่ไว ครับนะครับ อ่า ลูกเล่นนะกล้อง พวกกล้องลูกเล่นเยอะมาก มีทั้ง ถ่ายภาพคน เออถ่ายภาพธรรมดานะครับ กล้องหน้า อ่ากล้องหน้านะครับ กล้องหน้า กล้องหน้านี่เปิดเป็นสปอตไลท์ได้นะครับ อ่านะครับ จะมีสปอตไลท์สองดวงนี่นะครับซ้ายขวา นะครับ หน้าสว่างเลยครับ ถ้าถ่ายออกมา อ่า โหมดหนึ่งเขาบอกว่าทำแบบ หน้าหลังได้ แต่หาปั๊บครับ ถ่ายหน้าถ่ายหลัง ปิดครับปิดครับ นะครับไปครับภาพ เดี๋ยวครับลองเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราดูเรื่อยๆนะครับนี่ครับความไว ปริ้งปริ้งนะครับ อ่าอันนี้คือในกล่องที่มีให้นะครับ นี่ในกล่องครับ อันนี้เป็นของแถม ยิ่งใหญ่มาก อันนี้ผมซื้อที่ร้านสีเหลืองนะครับ อ่านี่แถม เขาบอกเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับใช้สำหรับชั่งน้ำหนักรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล ผมว่าแค่ มันสักร้อยยี่สิบเครื่องก็กินแล้วครับแต่วัดได้หลายอย่างนะบอกมี เป็นระบบ สัมผัสนะครับ อ่าอันนี้แถมจากทางร้านนะครับ แถม เอาปั๊บ หูฟังบลูทูธ ใช่ ลำโพงบลูทูธ นี่หูฟังบลูทูธนะฮะ อันนี้อุปกรณ์ power box <coughs> อุปกรณ์ใช้ชาร์จในรถใช้ชาร์จต่างๆนะครับ power bank หนึ่งพัน มิลลิแอม ครับอีกอันหนึ่ง Robot Clean นะครับ robot หรือเรียกง่ายๆเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่คือของแถมทั้งหมดมากมายนะครับผมที่ผมได้มา ในราคา หนึ่งพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ นี่ครับของแถมเยอะมากมายเลยนะครับ อันนี้ robot แกะให้ดู อืม อุ้ย เปิดออกมาปั๊บนี่แกะกล่องให้ดูเลย robot กดปุ่ม ไปไปดูดฝุ่นได้ทั้งห้อง ไปลูกไปอ่าเดินไป เอาเอา ทีมงานทีมงานปิดก่อนครับทีมงานปิดแล้ว อันนี้อ่า ลำโพงบลูทูธ ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ แกะแงะกล่องให้ดูเลย แงะกล่องกันของแถมครับผม สดๆร้อนๆนะครับอุ่นๆ ทีมงานครับขอขออุปกรณ์งัดแงะหน่อยครับ อืม แกะครับแกะครับ แงะกล่องแกะกล่องเลยครับครับมาสดสดร้อนๆแถมลำโพง แกะมาปึ้งปั๊บนี่ครับ ลำโพงอันยิ่งใหญ่ นี่ลำโพง วางไปก่อน นี่มีลำโพงแล้ว เปิดเครื่องเลยครับ เปิดยังไง ครับลำโพง นี่นะฮะ เครื่องชั่งแกะให้ดูเลยครับ เราแงะกล่อง ผมซื้อมาแล้วใช้แงะทุกอย่าง อืม ครับ พามพามพามยามพามพาม เปิดออกมาฟ้าบนี่ครับเครื่องชั่ง นี่นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนัก ก็ มีบลูทูธ นะครับ นะเดี๋ยวเราค่อยลองใช้ เอาอะไรอ่ะ power bank หนึ่งพัน มิลลิแอม เอ๊ะหนึ่งหมื่นมิลลิแอม พร้อม จะเช็คไง อ่ามีไฟบอกด้วยนะ แจ๋วแจ๋ว ไป The Power Box ออกออกออก มี นี่ หูฟัง มีหูฟังมีสายชาร์จ ธรรมดาให้ทำอะไรเยอะ หัวแปลงหัวแปลงไทซี เต้าชาร์จ ที่เสียบชาร์จรถ ครับไป แล้วก็หูฟังบลูทูธ นะครับ มาหมดแล้ว มานี่คือของแถมที่ได้มา ส่วนเดี๋ยวตัวเครื่องนะครับผมก็จะคืนนี้ลองใช้อีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลองใช้นะครับผม แต่ก็ดูความบางนะครับบางมาก ฮะ นี่ บาง เฉียบ ความไวครับ ทัชหน้าจอไว ส่วนเรื่องกล้องเดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอจบ การแงะกล่องรีวิวของผมนะครับผม นี่ก็ขอลาด้วย vivo V ยี่สิบเอ็ด ครับ สวัสดีครับ